สวัสดีทุกคนนะคะ หลังจากที่รัฐบาลประกาศยุบสภา กกต.ก็ประกาศวันเลือกตั้งเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ โดยในการเลือกตั้งครั้งนี้ ทุกคนจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบ ให้เลือกคนที่รักและเลือกพรรคที่ชอบค่ะ ถามว่าทำไมเราต้องเลือกตั้งสส คำตอบก็คือสสเป็นเหมือนผู้แทนของประชาชนในการปกป้องผลประโยชน์และดูแลทุกสุขของประเทศ ดังนั้นการเลือกตั้งจึงเป็นการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกผู้แทนเข้ามาเป็นสส ที่ทำหน้าที่บริหารประเทศแทนพวกเราทุกคนค่ะ แล้วใคร มีสิทธิ์ในการไปเลือกตั้งบ้าง ทุกคนที่เป็นสัญชาติไทย หรือหากเคยแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ ณ วันที่เลือกตั้ง แล้วก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในเขตเลือกตั้งมาแล้ว เป็นเวลาไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน นับถึงวันเลือกตั้งนะคะ ส่วนภิกษุสามเณร หรือนักพจน์ นักบวชต่างๆ หรือผู้ที่อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้ง รวมทั้งผู้ถูกคุมขัง โดยหมายของศาลหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ก็ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกไปเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ทางกกต.ก็ให้ลงทะเบียนเพื่อขอเลือกตั้งล่วงหน้าได้ โดยให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึง เก้า เมษายนนี้นะคะ และให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กรณีแรกสำหรับคนที่ต้องการใช้สิทธิ์ลงคะแนนในพื้นที่เขตของตัวเอง แต่ไม่สะดวกไปลงคะแนนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ก็ให้ไปยื่นคำขอลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ท่านอาศัยอยู่นะคะ โดยเขียนรายละเอียดแบบคำร้องพร้อมแนบเอกสารที่สำคัญ สามารถยื่นได้ด้วยตัวเองหรือยื่นทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ เอกสารที่สำคัญก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน คำสั่งของทางราชการหรือหนังสือรับรองจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งแบบคำร้องขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่สามารถดาวน์โหลดได้จากแอป Smart Vote นะคะ อีกกรณีหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งของตนเองนะคะ ซึ่งกรณีนี้สามารถยื่นคำขอเลือกตั้งล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ โดยแอปพลิเคชัน Smart Vote สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้ว เมื่อเปิดเข้าไปก็จะเจอหน้านี้นะคะ ให้เราคลิกตรงเลือกตั้งสสค่ะ เลือกตรวจสอบสิทธิ์และลงทะเบียนนะคะ เลือกลงทะเบียนนอกเขตเลือกตั้ง กดยืนยัน ระบบจะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ เราก็กรอกเข้าไปให้ครบถ้วน หลังจากนั้นก็กดตรวจสอบข้อมูลค่ะ ระบบก็จะแสดงชื่อและเขตเลือกตั้งของเรานะคะ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง เพื่อขอลงทะเบียนเลือกตั้งนอกเขตค่ะ แล้วเราก็เลือกจังหวัด เขต และสถานที่ที่เราต้องการจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ กดบันทึกข้อมูล กดยืนยันค่ะ เท่านี้ก็ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกคำว่าพิมพ์เอกสารด้านบนนะคะ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดด้านล่าง เพื่อเก็บหลักฐานเอกสารไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ